สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยศาสตราจารย์ นายแพทย์หม่อมหลวงเกษตรสนิทวงศ์ เป็นผู้ถวายพระประสูติการ และได้รับการถวายพระนามจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ ว่า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรสุดา กิติวัฒนาดุลโสภาค พร้อมทั้งประทานคำแปลว่า นางแก้ว อันหมายถึง หญิงผู้ประเสริฐ และมีพระนามที่ข้าราชบริพารเรียกทั่วไปว่า ทูลกระหม่อมน้อย พระนาม สิรินธรนั้นนำมาจากสร้อยพระนามของสมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรี ราชสิรินธร ซึ่งเป็นสมเด็จพระราชปิตุจฉา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สำหรับสร้อยพระนาม กิติวัฒนาดุลโสภาค ประกอบขึ้นจากพระนามาภิไธยของสมเด็จพระบุพการีสามพระองค์ ได้แก่ กิติ มาจากพระนามาภิไธยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระมารดา ส่วน วัฒนา มาจากพระนามาภิไธยเดิมของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า สมเด็จพระปยิกา และอดุล มาจากพระนามาภิไธยของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จพระอัยกา ด้วยเหตุที่ทรงบำเพ็ญพระราชกิจจานุกิจนานับประการ อันเป็นประโยชน์แก่แผ่นดินและราษฎร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนา พระราชอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรี สิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2520 เมื่อพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ บรมราชาภิเษกในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ทรงพระราชดำริว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เป็นพระโสธร กนิษฐภคินี ที่ได้ทรงร่วมสุขร่วมทุกข์มาแต่ทรงพระเยาว์ เมื่อทรงเจริญพระชนมายุ ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ สนองพระเดชพระคุณ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เป็นคุณูปการแก่ประเทศชาติและอาณาประชาราษฎร์ ครั้นในรัชกาลปัจจุบัน ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ และช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจน้อยใหญ่ ให้ดำเนินลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัย สมควรจะยกย่องพระเกียรติตามฐานะแห่งพระบรมราชวงศ์ จึงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาพระราชอิสริยยศเป็น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรี สิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริกิติ์กริณีพีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี พระราชจริยาวัตรที่ประชาชนทั่วไปได้เห็นประจักษ์ คือ พระเมตตาและความเอาพระทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชปณิธานที่จะช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยาก เดือดร้อน โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ เผ่าพันธุ์ ชั่วชาติ ศาสนา พสกนิกรต่างยกย่องและชื่นชมในพระบารมี ดังนั้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติที่ทรงมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองในด้านต่างๆมาโดยตลอด จึงมีบุคคล หน่วยงาน สมาคม และองค์กรต่างๆ ทั้งในราชอาณาจักรและในต่างประเทศ ขอพระราชทานอัญเชิญพระนามาภิไธย และขอพระราชทานนามไปเป็นชื่อพันธุ์พืชและสัตว์ที่ค้นพบใหม่ในโลก รวมทั้งสถานที่และสิ่งต่างๆเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและเป็นสิริมงคลสืบไป ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คณะบุคคลจากหลายวงการได้รวมตัวกันดำเนินโครงการจัดทำบทเพลงพิเศษ เพื่อเทิดพระเกียรติในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ 66 พรรษา ในวันที่ 2 เมษายน 2564 โดยเชิญท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นเป็นผู้ขับร้อง บทเพลง หยาดเหงื่อและรอยยิ้ม ซึ่งเป็นบทเพลงที่มีแรงบันดาลใจจากพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า สะท้อนชัดจากพระวิริยะอุตสาหะในการทรงงานต่อเนื่องยาวนาน เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย
จะเหนื่อยสักเพียงไหน จะหนักเท่าไร อาจจะไกลไม่เห็นปลายทาง เธอยังคงทุ่มเททั้งใจ ไม่หยุดยั้งเธอสร้างหนทาง ให้คนมากมาย หยาดเหงื่อและรอยยิ้ม นั่นคือภาพจำ ที่เธอทำให้เห็น เรื่อยมา ทำให้ฉันได้รู้ ทำให้ฉันศรัทธา ให้ฉันทำสิ่งที่ดี ต้นแบบของความเมตตา คือต้นทางของกำลังใจ เธอคือความรักความผูกพัน เธอใช้ชีวิตอุทิศทั้งกายทั้งใจ รักของเธอ กว้างไปเกินขอบฟ้า ที่ยิ่งใหญ่ จะขอทุ่มเทตอบแทนและส่งความรักของเธอออกไป ให้แสนไกล ต้นแบบของความเมตตา คือต้นทางของกำลังใจ เธอคือความรักความผูกพัน เธอใช้ชีวิตอุทิศทั้งกายทั้ งใจ รักของเธอ กว้างไกลเกินขอบฟ้า ที่ยิ่งใหญ่ จะขอทุ่มเทตอบแทนและส่งความรักของเธอออกไป ให้แสนไกล หยาดเหงื่อและรอยยิ้ม นั่นคือภาพจำ ที่เธอทำให้เห็น เรื่อยมา ทำให้ฉันได้รู้ ทำให้ฉันศรัทธา ใฝ่ฝันจะเป็นอย่างเธอ
ต่อมาในปี 2565 ได้ออกเพลงภาคภาษาอังกฤษชื่อว่า Sweet and Smile โดยท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นได้กรุณาให้เกียรติรับเป็นผู้ขับร้องบทเพลงภาคภาษาอังกฤษนี้ด้วยเช่นกัน
No matter how hard, how heavy, how far, and the end is never clear, still you walk the lonely path, on and on, blazing trails, mile after mile. The sweat on your face and gentle smile stay forever in my mind. All the faith in you as you guide me through. You make me good and kind. Your heart Is truly kind. Endlessly it so inspires. You are the love, the binding ties, the life well lived and led, it's all worthwhile. Your sweet love spans beyond the vast blue sky, and in return I can spread your love across the land, far and wide. Your heart is truly kind. Endlessly it so inspires. You are the love, the binding ties, the life well lived and led, it's all worthwhile. Your sweet love spans beyond the vast blue sky, and in return I can spread your love across the land, far and wide. หยาดเหงื่อและรอยยิ้ม นั่นคือภาพจำ ที่เธอทำให้เห็นเรื่อยมา ทำให้ฉันได้รู้ ทำให้ฉันศรัทธา ใฝ่ฝันจะเป็นแบบเธอ Your sweet love spans beyond the vast blue sky, and in return I can spread your love across the land, far and wide.